โอ้โหเราสายเพิ่ม buff มันสายลบ buff ไอ้บ้า เรื่องผมชนะมันได้ปะผมยังมีสิทธิ์ปะผมยังมีสิทธิ์ปะเรามาต่อกันเลยครับกับ BackpackBattles นะครับก่อนเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ Duffel Bag Duffel Bag ที่ได้ที่ได้ขวานมาก่อนงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นเป็นตัว เอ่อ คิดก่อนเรา เราอยากได้กล้วยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้อยากได้แล้วไม่ได้นี่มันเป็นอะไรที่อึดอัด เราอยากได้กล้วยมาไม่ได้เราเป็นขวานใหญ่ไปแล้วกันทุกคนเล่นตามสูตรนะขวานใหญ่แล้วก็เล่นตัว ฮาแมนเราจะใส่ gem เยอะๆครับนี่ผมได้ gem มาสองนะตาแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ผมชนะเขาได้ครับผมชนะเขาได้ ผมยังชนะได้อยู่โอเค อาวุธเราดีมาก ถือว่าขี้โกงเลยแหละในตาแรก อันนี้ผมช่วยได้นะ งั้นถ้าเกิดเรามั่นใจขนาดนั้นเอาหมูมาเล่นเลยดีกว่า อ่ะเล่นอะไรที่มันแบบ เงี้ยวเงี้ยวไปเลยครับตาแรก เพราะผมชนะอยู่แล้วอุ้ยอันนี้ผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยทำไมคนนี้เขาตาสองยังไม่เล่นอะไรอยู่วะนี่ตาสองนะทุกคนของเขาอะ ปกติคนที่จะเล่นแนวนี้คือตาแรก แสดงว่า เขาอาจจะเพิ่ง คือเขาอาจจะแบบว่าพอได้ของแล้วเขาไม่พอใจเขาก็เลยขายทุกอย่างไปเพื่อไปลุ้นอีกตาหนึ่ง เราก็เลยต้องเราก็เลยชนะฟรีไปนะครับ อ่ารักโอเคนะรักโอเคผมจะได้ไม่ต้องหยิบเจมเยอะ งงไหม ไม่งงหรอก อืม ถ้าเกิดเราหอกมาอีกอันหนึ่งอะ ไม่ผมอยากได้ขวานแล้ว แต่โอกาสได้แม่งไม่มีไง ไม่เป็นไร นี่เรา นี่เราหลีบเล่นๆได้ครับ ก็เล่นได้แค่นี้แหละ โอ้มีมีดอีกอันหนึ่งว่ะ เดี๋ยวหยิบช่องมาก่อน เอ่อเดี๋ยวเราจะเล่นถุงมือนะครับเพราะว่า จะเกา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 ะเอาก็ได้เราจะเล่นถุงมือเพราะว่าเอ้ยแต่เราไม่มีตัวค้อนนี่หว่าทุกคน ค้อนที่แบบตีอัปเกรด อัปเกรดเป็นค้อน Berserker เราไม่มี อืมแต่ผมก็ชนะไม่ตานี้หรอ ไม่แน่ว่ะห้าสิบห้าสิบ โอ้เขายิวเยอะเกินว่ะ ไม่ทันแล้วว่ะไม่ทันละเอ้ยทันว่ะอุ้ยทันจังหวะสุดท้ายพอดีเป๊ะ โอเค เล่นไปก่อนนะอันนี้เล่นไปก่อน เฮ้ยไฮเลยเหรอ ไฮซะงั้น ดูเหมือนเราจะมาทรงแบบว่าอาวุธเยอะอะอันนี้ นี่เราเล่นอะไรได้ปะไม่ได้สักอย่าง โอเคได้คาตานะมาก่อนครับกับขวานเนาะแต่ตอนเนี้ยใช้ stamina high ว่ะ เฮ้ยดีนะที่เราไม่เจอหอกพิษอะไม่งั้นเราซวยแน่ครับ เราเด็ดที่ damage เยอะเว้ยเราต้องรีบชนะเร็วๆเลยครับเขาไม่มีอะไรยื้อเราได้นะ แจม โอเคขวานมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ฮะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาละ หินไม่เอาละโอเคเล่นแค่นี้แล้วกันเฮ้ย medium เหรอ medium พอได้นะทุกคนถ้าเกิดเกมไม่ยื้อผมชนะภายในแป๊บเดียวเลยแต่ถ้าเกมยื้อเนี่ย stamina เราจะหมดไอ้เงี้ยไม่ยื้อครับเกมไม่ยื้อต่างคนต่าง damage เยอะผมว่าผมชนะได้ เพราะผมมีเกาะ แล้วผมมีคาตานะแล้วด้วยครับ อ่า ชนะไปนะแบบนี้ เขาหยุดเราไม่ได้แล้วครับ ผมเอ้ยเรามีที่ตีละตีบวกละซึ่งแจ่มมาก ถ้าเกิดผมเล่นรูบี้ของเหรอ เราเล่นการ์ดเหรอแต่การ์ดไม่ได้ช่วยเราเลยครับตอนนี้ แต่เราเล่นให้มันสนุกได้นะ ลองไหมล่ะ อ่า เอ้ยโอ้โหแล้วผมไปนี่ทำไมเอ้ยผมจะเอาไงดีวะ ถ้าเราเล่นขวาเราก็ต้องทิ้งคาตานะเนาะ เอางี้ตีบวกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาเรียกว่าหลายใจ เขาเรียกว่าหลายใจครับทุกคน อยากเกิดเป็นคนหลายใจ หลายใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดเอาอีกทีหนึ่งว่าเอาไงดีเพราะคาตานะมันก็ดีอยู่นะครับหรือถ้าเกิดเราเล่นคาตานะบวกขวานใหญ่ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย แต่มันจะต้องใช้ stamina เยอะเลยแหละ แต่จริงก็ไม่แย่นะ โอกาสชนะมีนะครับแต่ stamina หมดแล้ววะคนนี้มันยื้อเราอยู่นะ เฮ้ยเราโดนพิษหนักด้วยวะไม่น่ารอดแล้ววะไม่ทันละตายแล้วครับ โดนพิษหนักไป มือดาบใหญ่ก็อยากเล่นว่ะแม่งเอ้ยกูอยากเล่นทุกอย่างเลยตอนเนี้ย กูอยากเล่นทุกอย่างเลยว่ะทำไงดีอะ อืม ถ้าผมเล่นคาตานะอีกอันหนึ่งอะโอ้ไม่ได้ว่ะ ตายแน่เล่นคาตานะอีกอันหนึ่งคือแบบ ตุยอะรู้จักไหมครับ ไอ้การ์ดนี่แม่งมีประโยชน์ปะวะเนี่ย นี่เราเอาดีกว่า บวก มีบวกได้ การ์ดไม่เล่นละโทษทีนะครับเพราะว่ามันไม่ work อะ ประมาณนี้แต่ผมไม่ได้เก็บ gem เลยว่ะทุกคน แต่ว่าข้อดีของเราคือเรามี Fortuna Kiss อยู่ซึ่งมันสามารถเพิ่ม luck ให้เราได้ Shaman ก็จะมี Fortuna มี luck ขึ้นมาโดยที่ผมไม่ได้ต้องมี gem มากมายนะ ขอชนะแล้วกันนะผมไม่ขอแพ้นะครับ โอกาสชนะเรายังสูงอยู่นะเพราะเรา damage สูงครับ เกือบไปเหมือนกันว่ะ เอาไงดีวะทุกคนผมยังคิดไม่ตก เอาแล้วกันอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ไม่เล่นก็ไงๆอยู่เนาะ โอ้คาตานะไม่ได้เล่นว่ะทุกคน โลถ้าผมใส่อะถ้าผมใส่สมมุตินะ หนึ่งจุดเก้าเลยเหรอ ไม่ได้ว่ะ หนึ่งจุดเก้า ผมว่าไม่ไหวว่ะ แต่ผมก็ แหมช่างกล้านะไปทิ้งมันออกเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะวางยากอีก แป๊บนึงนะทุกคน เรากำลังหาเล่นอยู่ โอเคอันนี้ดีครับ ดีครับ กล้วย เล่นอยู่แล้วเนาะ ชาแมน แล้วก็ลักใช่ป่ะ ไม่มีอะไรที่มัน trigger ได้เลยโอ้โหมีอย่างเดียวเนี่ยนะ ตีบวก ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้เล่นใช่ป่ะ มีด เอ่อ ไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วกัน เราก็ตีบวกไปเรื่อยๆ แต่เราจะมี luck แค่สามเองเหรอ ขึ้นมาสาม แล้วก็หวังให้ Fortuna Kiss เนี่ย เพิ่มขึ้นมา ชาแมนจะใช้ luck สองนะครับ ในการเพิ่ม buff ซึ่งเราพออยู่นะ เราก็พอไหวอยู่อุ้ยเล่นคล้ายๆกันว่ะ ผมอาจจะต้องเพิ่มถุงมือแวมไพร์มาเล่นอีกนะ ชนะก่อนนิดนึง สวยครับ กบเพิ่ม luck ได้ กบเพิ่ม luck ได้ item use buff ต้องเอานะทุกคน เพราะผมขาดตัวเรื่องที่ผมต้องการอยู่แหละ อ่าช้าง แล้วก็ความเร็ว ความเร็วนี่เราให้เราต้องให้ขวานไปเลยไว้ทุกคน ไม่งั้นเราจะมีปัญหา ถ้าผมเล่นอย่างนี้ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมอยากให้มันแบบได้เยอะที่สุด ก็จะประมาณนี้แหละอ่าอันนี้ได้ stun ด้วยใช่ป่ะดีครับ ไม่ได้เล่นละอันเนี้ย เราเพิ่งจะได้เนี่ย Box of Rich คือผมแก้ปัญหามาแล้วนะ ก็คือว่าทอสเนี่ยจะให้ luck เรา ทีเนี้ยผมว่า luck เราพอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ gem อะไรมากแต่ แต่ถ้าเกิดมี gem ดีๆแบบนี้เราก็เอานะครับ ผมหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเล่น rune เพื่อให้ได้ luck แต่ถ้าเกิด rune มันดีผมก็เอาอยู่แล้วประมาณนั้น More stat น่าจะเจ๋งที่สุด เพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้จะได้อะไร เดี๋ยวได้ของไม่ดีขึ้นมาก็จบ ไฟ reflect debuff จริงๆแล้วเอาก็ได้นะห้าบาทเอง แต่กูต้องมีช่องไงเพื่อน ไอ้เพื่อนรักมึงไม่มีช่องให้กูเลยเหรอ ไม่เอา อ่า แบบเนี้ยโอเค แล้วก็ แวมไพร์ แต่บล็อกนี่ไม่ต้องรีบนะครับบล็อกผมไม่รีบ ไม่เล่นก็ได้ ไม่เล่นก็ได้ Box of Rich damage ยังอุ้ยเขาปั๊มไฟเหรอ แล้วแถมเกาะเยอะด้วยนะเนี่ย ผมมีรูนช้างสองอันดีนะครับ เพราะผมจะได้ stun โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ stun มีดผมสองอันจะได้ทำงานฟรีๆด้วยครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆ อ่า เอ๊ะแล้วผมจะอย่างนี้ทำไมวะ เปล่าหรอกมันไม่มีช่องเล่นนี่แหละตอนแรก เลยวางเลย อันนี้ต้องรีบเล่นละ ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อน อันนี้เล่นนะ เอาดาวออกก็ได้ไม่จำเป็นขนาดนั้น ถุงมือเอาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งอีกเร่งไว้ตรงนี้เลย เอ่อไอตัวนี้ไว้ให้ใครได้บ้างเนี่ย กบไม่ได้ใช่ไหมได้ตัวเดียวเหรอ What สิบเปอร์เซ็นต์ resist โอเคมา เรายังมีที่ใส่เจมอีกเยอะมากๆครับหนึ่งสอง สามอันนี้ใส่ได้สามชิ้นป่ะสองมั้งได้สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหใส่เจมได้อีกเยอะเลยครับแล้วเดี๋ยวมังกรเกิดก็ได้เป็นแปด ที่ใส่เจมเราเยอะจัด โอ้แพ้วะแพ้ว่ะ เขาดูดเลือดเยอะเกินไปว่ะ แต่เลือดผมยังเต็มอยู่ไม่ติดเลือด ได้ได้แค่นี้เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเฮ้ยผมว่าทะลุนี่โอเคนะปกติเนี่ยไอตัว ขวานมันต้องใส่เจมทะลุครับต้องตีทะลุด้วยอ่ามันจะเก่งมากถ้าเกิดเราใส่ทะลุไปซึ่งผมเพิ่งมาเก็บเจมมันก็เลยได้แค่นี้เนาะ เรามีมีดสองอันยังน้อยอยู่อยากได้อีกอันหนึ่งอะตอนนี้เราได้เปรียบตรงที่ว่าเรากลายเป็นตัวมีดแวมไพร์ปุ๊บอะเราจะได้เรื่องแวมไพร์มาซึ่งมันดีมากๆ stamina หมดด้วยหรอ เฮ้ย ผมจะเอาอย่างนี้เออ เอาผมได้สิบ win หรอเออได้สิบ win เร็วนะไม่ได้ตีบวกว่ะ ต้องอย่างนี้เนาะ เอาผมตีดิเออ เออเนี่ย พอมันได้แบบ stun ขึ้นมาเราก็แบบ ง่ายเลยครับทุกคน มันก็ง่ายกับเรา เพิ่ม damage เรื่อยๆนี่โอเคนะทุกคน ผมว่าโอเคมากๆเลยครับ ไม่แต่ฟอร์จูน่าไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ ผมว่าใส่ ถุงมือแวมไพร์เอ้ยถุงมือแวมไพร์ดีกว่าว่ะถุงมือแวมไพร์ดีกว่าว่ะ ตาหน้าตาหน้า ใส่ gem เข้าไปอีกผมใส่ gem เข้าไปอีกเรื่อยๆครับ อยากได้มีดอีกสักอันหนึ่งนะ ใจจริงอะ เดี๋ยวถุงมือแวมไพร์ดีกว่าเราผมอยากได้แวมไพร์เพิ่มแล้วก็อยากได้ gem ตีทะลุด้วยเฮ้ยแต่เราใส่รูนช้างสามอันโอกาส crit เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน แปลว่าทุกครั้งที่ผมตีเนี่ยโอกาสที่มีดมันจะ double ให้เราเนี่ยเยอะนะผู้แพ้ว่ะ ยังยังยังผมยังมีตรงนี้อีกครับ Battle Rage โอ้ดูเลือดมันดิ นี่เราก็สุดความสามารถแล้วอะไม่ไหวว่ะ โอ้จัดเลยว่ะ ได้เดี๋ยว อันนี้มาเล่นสามเล่นตัวนี้ดีกว่า เอาผมอาจจะต้องมีตัวขวดอีกสักสองขวดเพราะว่า stamina ดูจะไม่ค่อยพอเลยครับ เจอเดียวูดว่ะโหเจอเดียวูดแล้วมันก็จะถึกอ่ะทุกคนผมระเบื่อเดียวูดพอสมควรนะ อมตะ Empower ผมขึ้นช้ามาก แต่ตอนนี้เรามีแวมไพร์เยอะมาก แต่อาจจะล้มมันยากอยู่นะ stamina ผมเริ่มหมดแล้วอะ สามสิบสามสิบเจ็ด แต่ผมมี Battle Rage อยู่ พอได้แล้วเดียววูดเอ๋ย มันถึกจังวะเดียววูดอะ จะแพ้เอาเลยเนี่ย โอ้โห แม่งถึกแบบ ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะความถึกของมันอะ ได้ยาอีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะก็ก็โอเคนะ ได้ยา นี่เราบวกได้ไหมเอาตอนนี้เราต้องการอะไรวะ เราต้องการ stamina สี่สิบห้า สี่สิบห้าได้อยู่นะ สี่บาท ผมว่าสมทบทุนเนี่ย เราต้องเล่น stamina ครับทุกคน ตอนเนี้ย ไม่ผมอยากเล่น stamina อย่างเดียว อ่ะอย่างนี้ก็ได้วะ อ่ะกูใส่ไม่ได้อีก อย่างนี้ได้ stamina หมด อดล้างตูด Oil Lamp ก็เราก็เพิ่ม damage ให้ตัวมังกรได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ stamina ผมเริ่มมีละ เพราะว่าเราก็มี stamina เยอะอยู่ โอ้โห แต่มันมันใส่โล่มาอันนึงนี่ผมช็อกเลยนะเนี่ย แต่ผมพลิกได้นะเนี่ยเกมเนี้ย ชนะนิดนึงปะไอ้ชี้มันชนะนิดนึง บ้าเอ้ย ลด stamina ให้กูหน่อย ใส่อย่างนี้ดีกว่า อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยก็ มี stamina นิดหน่อย เพิ่ม empower อันนี้ใส่ไป อ่ะแค่นี้แหละ ผมอยากได้ตีแล้วได้ตัว ดูดเลือดนะครับ โอ้โหลบ buff เชี่ยลบ buff สี่อัน ลบ buff สี่อันเลยนะทุกคน โอ้โห เราสายเพิ่ม buff มันสายลบ buff ไอ้บ้า เรื่องผมชนะมันได้ปะผมยังมีสิทธิ์ปะผมยังมีสิทธิ์ปะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับอุ้ยผมชนะได้ที่อย่างนี้กูชนะ โคตรงงครับ เฮ้ยผมอยากตี critical รวมๆกันนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะแบบเนี้ยเฮ้ยกุนตีนอยู่นะถ้าเกิดเราได้แบบนี้ นี่รวมได้ ไม่ต้องแล้ว stamina เอามาครับ นกนั้นเหรอ นกนั้นเหรอ มันก็เล่นได้อะนกนกอะ แต่เราควรจะเป็นอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้โอเคนะ อ่ะ เราได้นกมาก็ช่วยเร่งนู่นเร่งนี่ให้เราได้อุ้ยโอ้โหเอ็กคาลิเบอร์ด้วยเหรอ เอ็กคาลิเบอร์แล้วแถมเพิ่ม Fall Life ด้วยอ่ะโคตรแสบเลยนะเนี่ย ผมพยายามจะเร่งสู้เขาอยู่นะครับ stamina ผมหมดแล้ว แต่เรายังมีขวดเหลืองอยู่ขวดนึงเฮ้ยอาจจะชนะก็ได้ขวดเรายังไม่ได้กินนะทุกคน มันอยู่ที่ว่า stamina เราจะพอหรือเปล่า ตาสุดท้ายแล้ว แม่ง stun แม่งแบบ อย่างเยอะอะทุกคน พูดหา งั้นงั้นผมเพิ่มเลือดแล้วกันใส่อย่างนี้คือเพิ่มเลือดนะครับใส่ไว้ข้างนอกเนี่ย เพิ่มเลือดเข้าไป ได้เลือดห้าสิบ ก็เอ้ยอันนี้ต้องเอาเลยนะ เพิ่มเลือดห้าสิบก็ไปข้างนอกอันนี้ไว้ข้างนอกได้แหละ ได้ clean debuff ก็โอเคนะทุกคนเอาลองเล่นดูได้เอาไว้ข้างนอกให้หมดเลย มันไม่มีช่องให้ใส่แล้วอะ เฮ้ยผมว่าตานี้เรา clean clean อยู่นะอุ้ยโห หอกยาวตีเร็วก็ combo ที่มีน้องบอกมานะว่าทุกครั้งที่ตีมันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ damage เขามีโล่มาอันหนึ่งด้วยครับ ไม่แน่ใจแต่ผมว่าผมชนะได้ว่ะ ผมยังเหลือขวดเหลืองอีกเยอะเลยครับ ชนะแล้วครับ เรียบร้อย การที่เราได้ตัวรูนช้างมาตั้งหนึ่ง สอง สามอันก็คือเราจะได้ critical เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามี cooldown สามวิแล้วเราก็มีดเราจะได้ตีเพราะฉะนั้น damage มีดจะต้องเยอะครับ อ่ะ damage มีดเก้าสิบสองกับเจ็ดสิบแปดถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วเขาก็จะโดนเรื่องพิษใช่ป่ะเมื่อกี้ จากมีดพิษผมอะ ไปยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าช่วยได้เยอะแต่ข้อดีจริงๆก็คือ Empower กับตัวแวมไพร์ที่ขึ้นมาครับ โอเค แล้วก็รูนเสือนี่โอเคเลยนะเก่งอยู่ครับ เอาไปใส่ไว้ใน armor หรือพวก accessory ต่างๆก็ได้ gain สี่ไอตัวโล่ผมจะดูว่าเรา gain สี่ไปเท่าไหร่ผมอยากรู้นะ บล็อกเนี่ย โอ้นี่ยี่สิบแปดก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ผมอยากใส่ critical ให้มันไง เนี่ยเรามี cri สิบสองครับถ้าเกิดเราได้ cri สักทีหนึ่งอ่ะคือมันจะแรงเออผมอยากรู้ว่าเราได้ cri บ้างเปล่าวะ เอ่อ DoubleAxe ใช่ป่ะ axe เฉยๆก็ได้ เนี่ยเห็นปะพอมันโดนปุ๊บมันเจ็ดสิบสองเว้ยทุกคนจากเลือดร้อยสี่สิบเจ็ดโดนทีเดียวเนี่ยบวกบวกโล่อีกสิบสี่นะโดนทีเดียวเจ็ดสิบสอง เอ้ยผมว่ามีค่าอยู่นะทุกคนถึงจะครั้งเดียวก็ตามนะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับ